ภูมิใจนำเสนอ
สวัสดีค่ะพอดีอยากจะมาขอติดต่อรับคำปรึกษานะคะ เชิญทางนู้นเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไม่ทราบว่ามาติดต่ออะไรคะ
มาขอรับบริการคำปรึกษาแนะนำจ้า
อ๋อเชิญเลยค่ะเชิญทางนี้ค่ะเชิญค่ะ นี่ค่ะคุณพี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณนะคะที่ใช้บริการกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมของเรา
บริการดีมากๆเลยจ้าขอบคุณเช่นกันนะจ๊ะ
ยินดีค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณพี่ค่ะขอบคุณค่ะเชิญเลยนะคะเชิญด้านนี้เลยค่ะ
จ้า
ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ไม่เห็นเนี่ยแต่ว่าก็รู้จักอยู่เฮ้ย ไม่ทราบว่ามาทำอะไรคะ
จะมาขอปรึกษานะครับเรื่องปัญหาในการดำเนินธุรกิจนะครับต้อง
ค่ะ อ๋อ
พบกับใครครับ
อ๋อสักครู่นะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ นี่ค่ะเอกสารค่ะเดี๋ยวเชิญกรอกเอกสารก่อนนะคะ ค่ะ
มีขออนุญาตยืมปากกาหน่อยครับ
ของนี้ทุกอย่างเลย นี่ค่ะ
แล้ว
เออเธอมาแล้วก็ดีฉันฝากเธอดูแลคนนี้ต่อด้วยละกันนะ
วันต่อมา
ผอเมื่อวานน่ะผมมาลองเป็นผู้รับบริการที่นี่ดูนะ ลูกน้องผอ มีอะไรต้องปรับปรุงอีกเยอะเลย ยังไม่ใส่ใจนะครับมองไม่เห็นผู้รับบริการเลยปัดงานไปให้คนอื่น ฝากผอดูเรื่องนี้ด้วยนะ
เอ้ามาพอดีเลย นี่อธิบดีคนใหม่ของกรมเรา
สวัสดีค่ะ
เมื่อวาน ผมได้ลองมาเป็นผู้รับบริการของที่นี่ดูได้พบความจริงเลย ว่าคุณทำงาน ไม่ใส่ใจกับผู้รับบริการเลย ผมขอปากกาคุณให้ดินสอผมขอ รายละเอียดบางอย่าง คุณไม่ตอบผมเลย คุณกลับผลักภาระไปให้กับเพื่อนร่วมงานของคุณ เมื่อเทียบกับ คุณเมื่อวานดูแลผมดีมาก ผมอยากให้คุณศึกษาวิธีการทำงานของเพื่อนร่วมงานของคุณเป็นตัวอย่าง อันนี้เป็น คู่มือการทำงาน หวังว่าคุณคงนำไปปรับปรุง ผมจะเฝ้าดูและติดตามการทำงาน ในฐานะผู้ให้บริการของเรา
หลายเดือนต่อมา
รางวัลคนดีศรี กสอ นางสาวกาญจนา จำเริญกิจ
คิดถึงธุรกิจ คิดถึง DIPROM นะคะ